สวัสดีครับเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมจะมาเล่น Call of Duty นะครับผมแล้วก็ ไม่มีคลิปจะลง แล้วผม นี่ใจเย็นพี่ ผมจะมาเล่น Call of Duty นะครับผมแล้วก็ ไม่รู้จะเล่นโหมดอะไรดีก็คลิปไม่มีจะลงด้วย คือตัดต่อคลิปไม่ทัน แล้วครับผมแล้วก็ เล่นโหมดอะไรดี Hardpoint เหรอ โอ้ map ก็เดี๋ยว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ปืนนี้เป็นปืนมาใหม่เพิ่งมาวันนี้นี่เองนะครับผมน้องก็ ทำไมผมต้องทำเหมือนพี่บูมด้วยวะ อ๋อมาถึงลงเอสไตกันแล้วอย่างนั้นเลย หนึ่งตัว reload ยิงไม่ อัพเกมค้าง อ้าว เกมค้างสปอนเซอร์โทรศัพท์เข้าด่วน โอ้โหโอ้โหเอาไม่ใช่แต่ค้างพอเกม เอ้ย มันต้องมีอะไรเด้งขึ้นมาแน่ๆอีก นี่ไง มันจะเกิดตรงนี้ผม ไม่ก็ ทางนู้นอะลิ้นหลบแป๊บ นี่ไงอ่ะไม่ทัน เอากระสุนหมดเอาทำไมกระสุนหมดเร็วจังวะ What the เฮ้ยไม่คนจริงไม่ โอ้ยมันถือลิ้นไปเลย เราจะการเอาเคียวเกี่ยวข้าวนะครับนะเคียวไว้เกี่ยวข้าวเราจะไปเกี่ยวคนกัน เด็กๆจะทับตามเด็กขาดทำไมผมพูดยากเนี่ย สงสัยไม่ได้พูดนาน ปั๊บ หนึ่งคน สองคน มันอยู่ไกลเกิน เราจะเอาแท็บไม้ตั้งไว้ตรงนี้แท็บไม้เองนะ โว้วโว้วโว้มันเยอะเกินไป คะแนนเรามีอยู่แค่1,400ล็อกรอไว้เลยไม่ไง หนึ่งตัว นี่ ปืนนี้น่าจะมาจาก Call of Duty Warfare ไม่ก็ Warzone นะ ใช่แล้วแหละมันก็ คนละภาคกันแหละ บทเลยโคตรเท่ ว่าไงไม่รู้นะไม่มี และทำไมต้องทำเสียงตามที่ เจมส์ด้วยวะ มีคนใช้นิวเคลียร์อย่างงี้ใช้โอกาสนี้ครับ จังหวะนี้ครับ อ้าวไม่มีครับ ระเบิดเอา โอ้แสงจ้าเลอะเสลือเกิน เอื้อ เอา สะดุดขาตั้งปืน ว่างั้น เอ้ยคนข้างหลัง รีโหลด ไม่มีคนเคลียร์ เนี่ยไม่เคลียร์ รีโหลด เฮ้ย หนึ่ง เฮ้ยพก อะไรเนี่ย โอ้ยอ้าวรอดเอารอดรอดรอด reload reload ด้วย อ่ะ ชนะ ก็จะคลิปใหม่ ไปละ
Painted with some decals, I ain't never stop, can't be trusting any females. Got a shorty blog, had a texting through the email.